เร็วเร็วเร็วชาร์จเลยชาร์จเลยเร็ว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 
เต็มเลยเต็มเลย
เห็นระวังไม่เห็นตัวกันเองนะครับใจเย็น
ลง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 
เร็ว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 
ไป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 
เลยเข้าไปเลย
ไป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 
ระวังระเบิดระวังระเบิด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยื้อไว้ยื้อไว้รอรอได้เพื่อนเพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่รอ
เพื่อนยังมาไม่ถึงใจเย็น
รอก่อนรอก่อนใจเย็นลุงลุง
ใจเย็นลุง
เออกูวิ่งล่อมาเฉยกูวิ่งล่อมาเฉย
มันถอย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 
ชุบเพื่อน
เห็นครบไหมเนี่ย
เพื่อนด้วยเพื่อนเด้งด้วยนะ
มันได้เยอะกว่าเราอ่ะไอสัตว์
ไม่มีดีจี
ไหว
ดีจีซ้อนหลังอีก
เลยอ่ะ
ต้องรีบอ่ะต้องรีบจบอ่ะต้องรีบจบอ่ะก่อนที่มันจะบอกอ่ะต้องรีบจบเว้ย
มาหมดยังเนี่ยเพื่อนเรามาหมดแล้วใช่เปล่า
เอาไง
ลุงไปแล้ว
ไปไหวไปไปไปเดี๋ยวก็ไหวเว้ยตัด
ไหวไหวไหวเพื่อนสู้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 
เฮีย
กูใส่แล้ว
ขวาคุย
เอาแม่งดิพี่
เข้านะครับเกียร์หน้าไป
ล้มเด้ง
ขวาไป
ใครตายเด้งนะ
ไอ้ตายเด้งไว้
ไว้ตอนนี้ก็กลุ่มติ๊กติ๊กไหมครับตอนนี้ก็กลุ่ม
โง่ไอ้เหี้ยต่อชุบต่อ
พอได้พอ
ไปดูเพื่อนชุบเลย
ชุบเพื่อนดีชุบเพื่อนดี
สาล่อสอง
ตายเด้งใครตายเด้ง
มัน
คบกูหน่อย
มันแหลกอ่ะไอ้เหี้ยดูดิต้องเล่นมีดเว้ยสวยเหี้ยมันมุดโคตรสวยสัตว์คนเดียววิ่งไปคนเดียว
ไปชุบเพื่อน
ชุบกูหน่อยดิสวยชุบผมมาเนี่ยกูเหอะ
เด้งนะใครตายเด้งนะ
เฮ้ยระวังสวยเหี้ยของจริงจัดเหี้ยซิกซิกแม่งปาดสวยจัด
เพื่อนหน่อยกูอีตายเต็มเลย
ปาดสวยจัดจัดปาดอีกทีนึงไอ้สัตว์ปาดอีกมาหน้าปาดอีกมาหน้าปาดอีกมาหน้าสวยเหี้ยโคตรดีไอ้มาดีมึงไม่เห็นพี่มึงหรอไอ้เหี้ยมึงไอ้พี่มึงเกิดได้ป่ะไอ้สัตว์
เหี้ยหลายกับเพื่อนกูไงควาย
โง่ไอ้ควาย
เหี้ยแม่งว้ากระจายสัตว์
กลางเข้ากลางมันห่อกลางนะ
ช่วยเพื่อนหน่อยครับช่วยเพื่อนหน่อย
ระวังไอ้ไทยเนี่ยตรงเนี้ยผมได้ผมได้หมดแตกหนึ่ง
ตัวชุบตายตัวชุบตาย
ไอ้ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
โง่ไอ้เหี้ยทำไร
ครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อยมึงชุบทำไม
แตก
สวย
ครบหน่อยแดง
ตีเหี้ยอะไรควายบอลห้ามึงไม่
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
สวยสัตว์ค่าโคตรเยอะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูสอบผ่านของซิกซิกอ่ะ
วิ่งไปดิแบบ
โง่ไอ้เหี้ย
มาดิสัตว์ไม่ได้เก่ง
โดนว่ะ
แตกไปเฮียแตกไปสัตว์
ตายพี่ตัด
ตายตายไม้แม่งโคตรขี้กากไอ้เฮีย
ใครมีห่อชุบแล้วอุ้มไปเอ้ย
ไม้แม่งโคตรกากไอ้สัตว์
ห่อห่อใครมีห่อห่อด้วย
ไอ้เฮียเอ้ยโดนแทงอย่างเดียวเลยสัตว์เออห่อซิกซิกไปอย่าห่อกู
ตายดิ
โคเพื่อนหน่อยโคเพื่อนหน่อยเพื่อนชุบอยู่โคเพื่อนหน่อย
แม่งห่อ
ไปเหี้ย
แม่งเอากูไปแล้ว
ไอ้มดไอ้มด
สวย
ไอ้มดไอ้มดไอ้มดเอาศพไปหน่อยน้อง
ว่าไงพี่
เกิดเกิด
ห่อได้ห่อหน่อยห่อได้ห่อแล้วไปหน่อยดิห่อแล้วไปหน่อยดิ
ไปเพื่อน
ไอ้แซฟขอรถครับ
เราไหวเราไหว
ขอรถหน่อยขอรถหน่อย
เราไหวชุบ
อุ้มไม่หมดอุ้มอุ้มอุ้มชุบอยู่ชุบอยู่กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อยชุบอยู่ชุบอยู่
ด้วยชุบอยู่
โอ้ยเฮียอุ้มไม่
กันหน่อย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 
ไอ้เสี่ยวไอ้เสี่ยวไอ้เหี้ย
แจ็คช่วยหน่อยดิเซิร์กอันนี้กูเองเซิร์กเซิร์กเซิร์กต้องช่วยกูเซิร์กมาฮีโร่เฮ้ยมันอุ๊บอยู่เนี่ยเซิร์กเอาหน่อยเซิร์กเซิร์กเอาหน่อยเซิร์กเอาหน่อยเซิร์กเอาหน่อยปัดปืนมันหน่อยปัดปืนมันปัดปืนมันเซิร์กปัดปืนมันเสาร์อาทิตย์
เอแรปชุบ
สวย
ชมพูแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหน่อย
ชุบอยู่ครับชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ตาย
สวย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 จี้ไปจี้ไปสวยเฮียกูเองช่วยกูดูเอ้า
ผมอยู่ไหนผมอยู่น้อง
สวยทากิเอาหน่อยดิไอทากะโชว์ไปทากะโชว์ไป
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอ้ไหน
ตักเฮียอะไรมึงแทงกูสักครั้ง
เฮ้ยครบเดี๋ยวกูครบใครวะใครเรียกกูวะ
ไอ้ไหนข้างหลัง
มึงร้องออกมาดิสัตว์มึงร้องออกมา
เฮียปาดปืนปาดปืนเฮียมีดโคตรมัน
สวยสัตว์โง่ไอ้เหี้ย
สวยสวยเด้เฮียไอ้เกี้ยกูชิลแบบอะไรกูชิลกูกูเล่นเล่นอ่ะกูไม่โดนอมกูช่วยเพื่อนได้แน่นอน
อีไหวปะเนี่ยนี่กูคนเดียวกูเก็บไปหกแล้วฮัลโหลอะไรเนี่ย
ไอ้ไอ้สัตว์เฮียเฮียวันนี้ทากะโคตรจริงอ่ะ
อีไหวปะ
เฮียมันขอมีดคืนได้ปะวะไอ้สัตว์ไม้แม่งโคตรกากอ่ะไอ้เฮีย
ตายไปโง่เฮ้ยมาช่วยดึงกดเพื่อนดิตรงเนี้ยตายไปโง่เอาเมื่อไหร่เหี้ยคอนห้ามึงมาดิมาดิ
เหมือนว่าเรามองไม่เห็นเลยนะเดี๋ยวเรามองไม่เห็นเลยเรามองไม่เห็นเพื่อนเพื่อนน่าจะตีอยู่ตรงนี้
ที่เห็นตัวเรา
ช่วยดึงเพื่อนดิช่วยดึงเพื่อนดิ
ไม่เห็นไอ้แรปด้วย
ตัดให้
เล่นเล่นเล่นโอ้เล่น
เดี๋ยวเห็นแล้วเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วเริ่มตายแล้วเริ่มเริ่มเห็นแล้วตำรวจมาแล้วยอด
น้อง
ย่าย่า
เพิ่มครับลุงแจ็คกี้เก้า JAK
อันนี้อันนี้ส่งหกหกครับเอาเอาขึ้นไปหน่อย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟไม่ตายเหรอ
อ๋อแย่แล้วรถ
พาพี่เซิร์ฟไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าตายไหมอ่ะ
ตายไม่ตายไม่ตายพี่มีไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยเขาได้ว่ะไอ้สัตว์
ไม่ตาย
โชคดี
เอาไปไหนอ่ะอยู่นี่
ขึ้นรถไปแล้วขึ้นรถไปแล้วไม่ตาย
เซิร์ฟไปเบิกรถด้วย
ไอ้เหี้ยมันจะเอากูมันจะเอากูมันจะเอากูมันเน้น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 กูไอ้เหี้ยมันบอกมันจะเอากู
คือถ้ามันร้อยเกินร้อยคิวเข้าไม่ได้นะ
มันมันหมาขวมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอกมันหมาขวมาไอ้สัตว์ไป ไอ้เหี้ยเอาพี่เตอร์ไปเอาพี่เตอร์ตายเตอร์ตายยังเอาพี่เตอร์
ตามเดินนะครับขอบคุณมากนะครับ
กูจำได้เสียงไอ้มี่ไอ้สัตว์
คอมกูแทบระเบิดอะตอนกูเข้าบาร์ตะกี้เนี่ยไอ้เหี้ยถ้าเป็นระเบิดได้เป็นระเบิดได้ไอ้สัตว์ สงสารตำรวจไปไอ้เหี้ย มาแล้วปืนฉีดน้ำมาแล้วไอ้เหี้ยปืนฉีดน้ำมาแล้วไอ้สัตว์ ปืนฉีดน้ำมาแล้วไอ้เหี้ยปืนฉีดน้ำมาแล้วดูดิดูดิเฮ้ยทุกคนดูปืนฉีดน้ำดิ ไอ้เหี้ย ตำรวจเห็นกูไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เห็นกูปะเนี่ยตำรวจมึงเดินผ่านกูอะมึงเห็นไหมชุดดำเนี่ย เจ เค เนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยมันชุบผมปะ ดูเชิงละมันชุบผม เออผมไม่ได้ยินเสียงเลยอะ ถ้าออกตอนนี้มันเข้าไม่ได้แล้วอะคนมันเต็มอะ เมื่อกี้ผมเปิดช่องกระเป๋าได้ผมชุบตัวเองได้ป่าวะไอสัตว์ ไม่มีใครเห็นกูเหรอวะ หมอไอ้เฮียกูอยู่นี่ ชนกูอีกไอสัตว์ ผมชุบแล้วผมยอมตายได้ป่าวะ มันไม่มีใครเห็นอะ เห็นกูเหอะเห็นกูเหอะเห็นกูเหอะ ขอร้องแหละไอ้เหี้ยตำรวจ
สองเดือนแล้ว
เห็นกูกูขอร้องแหละไอ้เหี้ยจงเห็นกูจงเห็นกู
ปล่อย เอ้ยขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มันอุ้มกูได้ไงเนี่ย
จงเห็นกู
ยิงผมทำไมอ่ะตำรวจยิงไหมอ่ะ
ไม่ฟัง
ฮัลโหล
เห็นกู
คุณทำไมมีอะไร อันนี้คือเทคสองใช่ไหมเทคสองใช่ไหมเออก็บอกผมสิผมไม่รู้
มันจะอุ้มกูแล้วเนี่ยมันมัน
งงเลย
ไทยมุงกูเนี่ยไอ้สัตว์เนี่ยมันลุมกูแล้วเนี่ย เนี่ย
ไหน
ตำรวจตำรวจไอ้เหี้ยตำรวจ
เฮ้ยคือรถ
ตำรวจไอ้ควาย
ไอ้ลูคัสอยู่ไหนขึ้นรถ
เนี่ยกูห่อเนี่ยเออไอ้เหี้ยกูโดนห่อเนี่ยไอ้สัตว์นั่นแหละแค่นี้แหละ
นี่เทคสองหรือเปล่า
แหละ
พี่แซนอยู่ไหนพี่แซนพี่แซนอยู่ไหนวะพี่
เรียบร้อยขึ้นรถแล้ว
เขาบอกว่า
เรียบร้อยขึ้นรถแล้วอ้าว
ยิงไม่หยุด
ไปกับก๊อฟ
ยิงรถผมทำไมเนี่ย
มีคนครับจะโดน
รถผมยังไม่ทำอะไรเลยครับยิงยิงยางทำไมครับ
พี่ชุบชุบเอซัสหน่อยเอซัสเอซัสเพื่อนตายอยู่สองคนอ่ะ
จงเห็นกู
ส่งอยู่ส่งอยู่นู้นส่งอยู่นู้นแต่แล้วส่งอยู่นู้น
ช่วยหน่อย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 
เฮ้ยกุหลาบ
เฮ้ยตำรวจ
เดโก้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 
ไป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 ก่อนไปก่อนวิ่งออกไปก่อนอย่าพุ่งอย่าวาง
ฮัลโหล
วิ่งออกไปก่อนวิ่งไป
ไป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 
ทางเรื่องทางเลย
ยาก ไม่คนอุ้มของผมมันตาย
ไปเลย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 
ผมหลุดอ่ะ
คุ้มกันพี่หน่อยคุ้มกัน
ก็ต้องเข้ามาตามเกมครับเข้ามาตามเกม
พี่ใหญ่วิ่ง
คุ้มกันหน่อยคุ้มกันหน่อยโอ๊ย
ไปเลยพี่วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย
โอเคโอเคโอเคเดโก้ได้แล้วคุ้มกันเดโก้ก่อน
จีทุบไหมเนี่ยติดในมือแล้ว
สวัสดีครับสุดหล่อสวัสดีครับ
โอเคแล้วไป
สวัสดีครับ
ดีนักไอ้ควาย
หมอหมอ
อันนี้อะไรอ่ะ
ผม
อันนี้ที่อุ้มนี่คืออะไรอ่ะ
ครับผม
ลุงอาวุธเห็นลุงป่ะเห็นลุง
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ